มีแฮงท้องจักนิดจักหน่อย
มากินข้าว มากินข้าว เบิ่งมาเบิ่งอยู่พี้
โอ้โห
กล้วยแผ่สามอัน
ไม่บอกคือไหนบ่มักหนังไก่ก็ผิวมึงเด้ คืนกูละไปนอนบ่ล่ะ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่ก็นอนอย่างนี้ก็ตีงอแงงงอแงงงอแงงอยู่ มันเป็นอิหยังไปเบิ่งติ
ต่อไปจะกินของเปรี้ยวก่อนนอน
มันบ่ได้ท้องเพิ่น
ท้องมีปัญหา มันอ้วกอ้วก